一二三四五六七八九十。
อันนี้สมุดใคร
สมุดของบิงโก
นี่ดูชื่อสิ บิงโก K1.2 อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
人
แปลว่าอะไรครับ
ว่าคน
เก่ง แปลว่าอะไร อันนี้อ่านว่าอะไร
口เป็นว่า
แปลว่าอะไรจ๊ะ
เป็นว่า
แปลว่าอะไรจ๊ะ
ปาก
โอเค เนี่ย
อย่าเป็นว่าฟัน
อ๋อ แล้วอะไรอีก
เธอเป็นว่าหัว
อืม
ออกแปลว่าหู
ครับ
ฉันเป็นว่ามือ
ครับ หมดยัง
หมดแล้ว
โอ้ เก่งจังเลย อันนี้มินก็ทำเองป่ะ
ใช่ก็ทำเอง
ทำขาดด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย ไหนมาดูสิ อันนี้มินก็ทำเองเหรอ
ใช่เราซื้อให้วงกลม
เราซื้อให้วงกลมเหรอ เปิดเบาๆสิลูกเดี๋ยวก็ขาด อันนี้เรียนยัง อันนี้ยังไม่เรียน
ยังไม่ได้เรียน
เออ อ่ะนอนก่อนไป